สวัสดีครับฝ่ายที่ขอนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 21 ประจำวันที่ 29 ถึงวันที่ 2 เดือน 6 ปี 2560 นะครับ ในส่วนของ Eve นะครับทำออเดอร์ไป 14 ออเดอร์ นับไป 3 เคลมไป 1 นะครับ ในส่วนของน้ำครับเร่งทำกล่อง กะจะให้เสร็จวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าไปแล้วประมาณสัก 90 กล่องนะครับ รวมกับกล่องที่เอากลับบ้านพี่ก็ไป 30 ตอนนี้ทำเพิ่มไปอีกประมาณ 60 กว่าๆนะครับ ก็จะพยายามเร่งให้เสร็จวันจันทร์นะครับ แล้วก็วันเสาร์เนี่ยน้องน้ำมาดูในส่วนของที่จะแก้ไขกล้อง CCTV ของบริษัทนะครับ 2 จุดเดินสายใหม่ แล้วก็ให้เขาเช็คดูสภาพอายุอานามกล้องสภาพกล้องด้วยนะครับ ทั้งหมดของบริษัทนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยววันเสาร์น้องมาทำให้เสร็จ แล้วก็อาจจะมีการ set up กล่อง MZ เพิ่มนะครับ ตรงนี้ นอกนั้นก็ support ทั่วไปครับ นิวก็มีเรื่องการส่ง Data ส่งออก report ของ QSolar นะครับ แล้วก็มีตอนนี้กำลังทำเว็บไซต์สีขาวสำหรับ AdWords ให้ผมนะครับ เพื่อเลี้ยง AdWords นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กุ้งนะครับ ก็ช่วยกันปรับเว็บไซต์ responsive ของทาง MZ กับ PTC กับ MZ กับ BPR จนเสร็จนะครับ แล้วก็ มีเรื่องของการ ทำ artwork คร่าวๆของ PTC นะครับนำเสนอแต่ตอนนี้พี่ชัดบอกว่าอยากให้เป็น mobile site ไปก่อนเพื่อแยกความแตกต่างระหว่าง mobile site กับ responsive นะครับ เพราะว่า PTC นี่มี mobile site เตรียมอยู่แล้ว แล้วก็ยังขายได้ แกก็เลยยังไม่อยากปรับนะครับตรงนี้ ฮะในส่วนของผมเองนะครับ รายงานเรื่องแรกก่อน MZ นี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับที่ทำไม่ทันภายในเดือนนี้ที่จะแจก 30 ยูนะครับ แต่ต้องแยกเป็นเรื่องก่อนนะครับ เรื่องกล่อง ก็ เร่งให้น้องทำให้ทัน น่าจะเสร็จทันวันจันทร์ที่พี่ก๊อฟอยากได้ก็คือวันที่ 5 นะครับ ในส่วนของ ตัว Artwork กับแจกยูทเนี่ย Artwork เนี่ยทำเสร็จแล้ว แต่ยังไม่ได้ launch นะครับ เพราะว่า รอ เตรียมยูทให้เสร็จ ทีนี้พี่ก๊อฟอยากให้แจกยูท30 ยูทเนี่ย ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ยอมรับความผิดพลาดครับว่าทำไม่ทันจริงๆ เพราะว่าไปมุ่งประเด็นกับ Facebook Ad นะครับ ตรงนี้ที่เตรียม 15 Account อยู่นะครับ แล้วก็มีเลี้ยง AdWords นิดหน่อยก็อันนี้ก็ต้องขอโทษครับที่ทำไม่ทันแต่จะภายในอาทิตย์หน้าจะเร่งให้เสร็จภายในการแจก 30 ยูนะครับ จะขอความร่วมมือน้องๆในห้องช่วยแชทแจกนะครับ กับสำหรับ user ที่ถึงโปรโมชั่นแล้วก็ลองให้เขาชงชิมดูนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเร่งทำให้เสร็จ 30 ยูให้แจกออกไปครับ ตรงนี้ ในส่วนของAdWords ตามที่พี่ชัดได้ปรึกษาพี่ก๊อฟตอนที่เชียงรายนะครับ ที่ร้านกาแฟว่าแกอยากให้ drop ไว้ก่อน แต่เราเลี้ยงไว้ ซึ่งผมเลี้ยงไว้อยู่นะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ Facebook Ad ของเราขึ้นครบ 15 Account เว็บละ 5 Account เรามี 3 เว็บก็ 15 Account เนี่ย เดี๋ยวจะมุ่งเน้นไปที่ AdWords ต่อนะครับ ตอนนี้ ไปถึงในส่วนของ Facebook Ad นะครับ Facebook Ad ตอนนี้ M จากแต่ก่อน MZ 2 Account บอลบุรี1 Account PCC 1 Account เนี่ยตอนนี้ MZ นะครับโดนบล็อกไป 1 ก็เหลือ 1 Account เดี๋ยวจะขึ้นใหม่ให้ทันนะครับ แต่ตอนนี้เราประเด็นไปมุ่งที่ PCC ที่เป็นคาสิโนก่อน เพราะว่าบอลปิดฤดูกาลละพี่ชัดก็เห็นด้วยกับผมว่าให้ขึ้น PCC ให้ครบก่อน ซึ่งเมื่อวานที่เพิ่งขึ้นไปตอนนี้ PCC ขึ้นเพิ่มไปอีก 1 นั่นแสดงว่าตอนนี้ PCC มี 2 นะครับ สรุปทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ MZ มี 1 PCC มี 2 บอลบุรีมี 1 นะครับ ต้องค่อยๆขึ้นครับ เพราะถ้าขึ้นรวดเดียวเดี๋ยวจะโดนบล็อกครับ ต้องมีการรีนงรีเน็ตค่อยขึ้นทำ research ภาพ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะนั่งทำ PCC ให้เสร็จด้วย วันนี้จะขึ้นอีกหนึ่ง account เพราะฉะนั้น PCC ถ้าเสร็จสิ้นภายในวันศุกร์ตอนเย็นเนี่ยจะขึ้นทั้งหมดเป็น 3 เสาร์อาทิตย์อย่างละ1อีก แสดงว่า PCC วันจันทร์จะขึ้นครบเป็น 5 นะครับ ถ้าวันจันทร์เป็นไปตามแผนก็คือ MZ จะเป็นยังเป็น 1 อยู่ PCC เป็น 5 แล้วก็บอลบุรีเป็น 1 และวันอาทิตย์หน้าก็จะพยายามขึ้น MZ กลับมานะครับ ตรงนี้ตามแผนนะครับ ก็ Facebook Ad จะตอนนี้จะเลี้ยงเป็น ถ้าเป็นไปตามแผนปรับอยู่เนี่ยจะให้เป็น Account ละ 700 บาทต่อวันนะครับเพราะ 800 บาทมีโอกาสเสี่ยงโดนบล็อก เพราะว่าในกลุ่มเนี่ยคุยกันจากตอนแรกเป็น1,100 1,100โดนบล็อก 900 900โดนบล็อก 800 800 ผมกับพี่เล็กหรือพี่หนึ่งเนี่ยแหละครับ แกก็โดนบล็อกไปแล้วนะก็จะค่อยๆถอย งบลงมานะครับ ก็ ถ้าเป็นไปตามแผนก็จะเป็น 15 Account สำหรับ 3 เว็บนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็แผนคร่าวๆสำหรับ Facebook Ad ก็ประมาณนี้ ส่วน AdWords ถ้าทำเสร็จของ Facebook Ad ก็จะไปมุ่ง AdWords เพราะว่า AdWords เราเลี้ยงไว้แล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ออกวันละ 200 200 200 นะครับ ตรงนี้ ก็ ส่วนยอดก็ ตอนนี้เริ่ม drop ครับ เพราะว่าบอลไม่มีก็เลยไปมุ่งอย่างที่บอกทางแก้ตอนนี้ก็คือมี PCC ที่มุ่งเน้นคาสิโนก็ยังได้ยอดอยู่เรื่อยๆ แต่จะสังเกตว่า MZ กับ MZ เนี่ยจะค่อนข้าง drop แต่บอลบุรียังมี การเล่นลูกค้าเก่าที่ยังเล่นฝั่งคาสิโนบ้างนะครับ ที่เข้าไปดู แต่ถ้าจะ วัดผลชัดเจนต้องดูอาทิตย์นี้บวกอาทิตย์หน้าเต็มๆนะครับ2อาทิตย์นี้จะเห็นชัดว่าจะส่งผลกระทบยังไงเนี่ยถ้าบอลปิด บอลลีกยุโรปปิดไปแล้วเต็มๆนะครับ แต่เรามีทางแก้ครับ อันนี้ก็มองกับพี่ชัดอยู่ ก็ฝ่ายที่ขอจบการนำส่ง Weekly Report ครั้งที่ 21 ประจำวันที่ 29 ถึงวันที่ 2 เดือน 6 ปี 2560 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ